ทำให้ทางด้านสกอร์น็อกเป็น1-1ครับแต่ทางด้านโอ๊ตโอ๊ตไม่ไหวแล้วครับแล้วโดนไอซี่วินเก็บไปฮาวเบลแดดไล่ใหญ่ฟิสไดมาทีบูบี้แบร์เติมมาช่วยครับไอซี่วินเก็บไปอีก1น็อกครับทางด้านของบูบี้แบร์ตรงนี้โดนมินซีรีมาบูบี้แล้วครับแต่ใจเจ็บกระทบออกมาได้ทันแบบบุดบิดครับในขณะเดียวกันครับเลนบนครับเป็นทางด้านของฮานะฮานะกับทางด้านของขนมปิ้งครับผมที่ทำการปิดสกอร์เลนบนแล้วก็ดังป้อมบนไปได้ครับ เพราะว่ามินซีริที่มีทางด้านโอที่มีทางด้านของซีสิงล่างอยู่รวมถึงกับยูกิเนียสเนี่ย damage 3คนมันมากเกินไปครับขนมปิ้งพยายามมากันครับแต่ไม่ไหวครับฮาร์โมนีเข้ามา6แต้มครับบูบี้แบร์มาช่วยครับแต่ว่าทางด้านทีมฮาร์โมนีได้แต้มไปถึง53ครับแล้วตรงนี้ฮาวบอลได้ต้องจ่ายกาเซียสเตตออกมาก่อนครับแล้วไฮโดไทฟูนตรงนี้งัดไป 2-3 คนเลยครับทีมฮาร์โมนีสุดจัดซูเปอร์พาวเวอร์สวนมาแต่ได้ฟอร่าฮิลลิ่งช่วยเอาไว้ครับยูกิเนสแล้วตรงนี้ขนมปิ้งของเราบูทแฮมเมอร์เก็บเป็น double KO แต่ยูกิเนสยังรอดอยู่แต่ไม่ไหวครับแล้วตรงด้านของซีก็ทำการปิดสกอร์ทางด้านยูกิเนสทางด้านของซีปิดสกอร์ทางด้านของตัวละครอย่างขนมปิ้งไปได้แต่ว่าทางด้านของฮาวเบลแดดก็ไล่มาแล้วฟิสไดเก็บไปเช่นกันครับขนมปิ้งพยายามมาครับแล้วตรงนี้ซูเปอร์พาวเวอร์ดึงคาเมกออกไปก่อนในขณะที่โอ๊ตโอ๊ตโดนไล่แล้วบีมไปครับแล้วหมามาเบลตรงนี้โดนไอซี่วินไล่ไปแล้วเรียบร้อยเป็น double KO ครับในขณะที่จังหวะ fight ตรงนี้มินซิริโดนขัดขวางอย่างต่อเนื่องครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของซูเปอร์พาวเวอร์เองหรือว่าทางด้านบูทแฮมเมอร์มินซิริพยายามจะลำครับแต่ซูเปอร์พาวเวอร์มาซ้ำอีกทีมินซิริยังยืนไหวแต่งานนี้โดนอิเล็กโตบอลเซริวไปและเรียบร้อยครับทางด้านของทีมเซริวสควอตเก็บ4เก็บ5เลยครับแล้วลงมาระเบิดใส่ทางด้านฮานะฮานะวูดแฮมเมอร์สวนไปแล้วปิดสกอร์ได้อย่างสวยงามครับทางด้านมิสซิลิยังฟรีอยู่แล้วตรงนี้โชคดีไปครับที่ทางด้านฮาวบาลแดดปิดสกอร์ให้ได้ครับ มีการจ่ายทางด้านของมิติคอลมิราจากเซริวเพื่อเอาตัวรอดด้วยแล้วได้มาอีก1น็อกเป็น quad knock สำหรับทางด้านของทีมเซริวสควอตแล้วดังปิดป้อมไปเลย แล้วคนที่ได้ไปเป็นทางด้านของฮาร์โมนีครับผมยูกิเนสครับแล้วตรงนี้ซูเปอร์พาวเวอร์ดึงยูกิเนสมาเลยครับผมเข้ามารำครับแฟนทอมฟอเรสมาก่อนยกไป4ครับแล้วงัดไป3 damage รุนแรงมากซูเปอร์พาวเวอร์ปิดไปอีก1ครับในขณะเดียวกันคูคุรินก็พลาดเช่นกันแต่ฮาวบอลแดดยิงฟรีครับแล้วหมามาเบลคนสุดท้ายใน fight นี้โดนไอซี่วินเก็บไปครับเรียบร้อยครับผม ก็ถือว่าเป็นการ fight ที่จำนวนคนน้อยกว่าแต่ทำออกมาได้ดีมากจริงๆครับสำหรับทางด้านของทีมเซริวสควอตใน fight นี้ครับ บวกกันมันจริงๆผมบอกเลยเกมนี้บวกกันมันบวกกันยับเลยครับ อ่ะเดี๋ยวมารอดูครับช่วงนี้เหลือเวลา40วินาทีครับ ก็น่าจะต้องเก็บ Unite กันนะ มีโกเลมเกิดครับผมโกเลมสามารถ respawn ได้ทันครับแล้วก็มีเวลาเล่นประมาณ9วินาทีต้องมารอดูว่าทั้ง2ทีมจะเล่นกันไหมนะครับ9วินาทีนี่ถือว่านานพอนะเพียงแต่ว่าสำคัญสุดคือเขาจะเล่นไหมดีกว่า <laughs> คือถ้าเกิดว่าเขาเล่นเนี่ยก็อาจจะได้ แต่ว่าถ้าเล่นไม่ทันก็ เสี่ยงนะแอบเสี่ยงเหมือนกันคะแนนนำอยู่เกือบ100ครับ97แต้มนะสำหรับทางด้านของทีมเซริวสควอตครับมิสซิลิกับบูบี้แบร์เรียกว่าเดินวนชนกันครับ ยูกิเนสพยายามอ้อมหลังครับ มินซิริรอละโอ๊ตโอ๊ตก็รอละ beam ไปทีมินซิริโอ้โหลดไปแบบ 60%นะครับ ถือว่าทำให้ทางด้านการเปิดเกมของทีมฮาร์โมนีลำบากขึ้นหน่อยนะ มีการทำสกิดเล็กคอซ่าหน่อย กดดันครับเป็นการกดดัน มินซิริพยายามเข้ามาครับ ขนมปิงดึงไว้ โอเพนสปีดฮูดแฮมเมอร์ beam ไปต้องจ่าย full heal ออกเลยยูกิเนสอ้อมหลังมาแล้วครับ แล้วตรงนี้รอจังหวะ super power พัดไปแต่กาเซียเก็บอยู่ทางด้านของกาเซียเก็บทางด้านบูราโอสไปได้ก่อนครับ แล้วเปิดไวไฮโดไทฟูนครับ มีการจ่ายทางด้านของตาไลท์ที่ซอปุรินดึงเอาไว้ super power เก็บไปอัลต้าโซสแลมของฮานะพลาดไปครับ ส่วนทางด้านยูกิเนสก็ปั่นกาเซียไปได้เช่นกันครับทำให้ทางด้านของทีมเซริลสควอตเนี่ยเหลือ 4 ครับ แต่ว่าในขณะเดียวกันครับทีมฮาร์โมนีก็เหลือเพียง 3 เท่านั้นนะ จริง ๆ มันเหลือ 2 แล้วล่ะครับ แต่ว่าบูราโอส respawn ละ ยาวมาครับเพนสปีดไล่มาครับ แล้วตรงนี้ครับ Rapid Spin Water Spout แล้วบูบี้แบร์ไม่ดีโดน Surging Strike เก็บไปครับ แล้วฮานะเหมือนจะพลาดด้วยเช่นกันครับ แล้วมีการจ่าย Flowing Fist มาจากมินซิริแล้วรำไปครับ แปะที่ 64 ฝ่ามือ แล้วทางด้านของมินซิริก็ปิดทางด้านโอรอดไปได้อีกหนึ่งครับ เป็น double KO ของทีมฮาร์โมนีใน fight เรคคอซ่าครับ ถือว่าเปิดเกมมาได้ดีครับ แล้วมาต่อที่เรคคอซ่าเลยครับ เซริวรอจังหวะอยู่ครับมัชิบูนเองจากทางด้านของฮานะก็รอจังหวะอยู่ Light Screen ดึงออกไปก่อนครับ ตรงนี้ฮานะพยายามเข้ามาเล่นแล้วพยายามจะปิดสกอร์มามาเบลแล้วปิดได้สำเร็จครับแล้ว super power ดึงทางด้านยูกิเนสมาได้ แต่งานนี้ไม่ไหวครับ โดนทางด้านวาตาชิรากะปิดสกอร์ไปแล้วเรคคอร์ซันตรงนี้เหลือ 30 เซนกาเซียเก็บทางด้านโอ๊ตโอ๊ตไปได้บูบี้แบร์ฮาวบอลแดดตรงนี้ไม่ดีครับทางด้านมินซีรีกับยูกิเนสเข้ามาเล่นครับแล้วเรคคอซ่า 20 30 10%เซิร์ฟมาแล้วคนที่ได้ไปเป็นทางด้านบูบี้แบร์ครับผมจากทางด้านของทีมเซริลสควอตด้วยการ auto attack ธรรมดาธรรมดาเลยครับ ที่เก็บ quad KO ได้ใน fight นี้เป็นทางด้านมิสซิริที่เก็บเป็น triple knock ครับ แต่ตรงนี้ไม่ไหวครับ โดนทางด้านกาเซียกับทางด้านไฟแอโร่ช่วยร่วมกันปิดสกอร์ไปครับ เรียกว่ายืนลึกไปหน่อยนะสำหรับทางด้านของมาฟ็อกซี่ครับ พยายามจะเข้ามาเล่นแล้ว Flame Sweep ดึงออกมาก่อนเป็นโอ๊ตโอ๊ตครับ แล้วคนที่ได้Registeel ตัวนี้ไปเป็นทางด้านของทีมเซริลสควอตนั่นเอง ก็ต้องบอกตามตรงว่าจังหวะเมื่อกี้ยอมจ่าย Flame Sweep เลยครับ เพื่อดึงทางด้านของบูราโอ๊ตออกมาก่อนนะอย่าโดนเข้ามาแล้วเจอหมามาเบลครับ Light Screen ออกมาก่อนครับผมไฟแอโร่พยายามไปไล่หมามาเบลแล้วได้ไหม แล้วเหมือนจะได้ครับผมแฟนซีฟูไฟเวิร์กโซนมาครับทางด้านยูกิเนะโดนไปก่อนครับ แล้วไหลมายาวเลยครับสำหรับทางด้านของฮานะ super power เก็บทางด้านของบูราโอสไปได้อีกหนึ่งครับ ทางด้านซีพยายามจะหนีส่วนทางด้านมิสซิริตรงนี้โดนฮาวเบลแดดดึงไว้อยู่ครับ แล้วเหมือนจะไม่รอดครับ เหลือเพียงแค่ฮาร์โมนีซีหรือว่ายามิรามิคนเดียวครับฝ่ายไล่มาแบบนี้แล้วปิดสกอร์ไปเลย เป็นทางด้านของทีมเซริลสควอตเก็บทางด้านฮาร์โมนีหมดทีมได้ใน fight เดียวเลยครับ
ใครชอบคลิปวิดีโอคลิปนี้นะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe ด้วยนะ อย่าลืมไปดูในเพจ Facebook ด้วยนะ โอเคนะ แล้วเจอกันนะครับผม บ๊ายบายครับ